<laughs> เส้นทางความมันเปื้อน โอ้โอ้สะอังเฮ็ดแล้ว เดี๋ยว โอ้ยเหนื่อยจังเลย
นอนสิ
ฮัลโหลสบายดีจ้า สบายดีทุกคน สบายดี เอฟ ซี พี่น้องสาวลาวเฮาและ เอฟ ซี พี่น้องฝั่งไทยคือเก่า วันนี้ก็มาอยู่กับซองสลาคือเก่าพี่น้อง วันนี้สลากับพาพี่น้องมาอยู่ที่สวนกล้วยคือเก่าเด้อ มาพี่น้องสิมารีวิวสวนกล้วยให้เบิ่งเนาะพี่น้อง คลิปมื้อนี้ก็จักหน่อยได้พี่น้อง <laughs> ตัดไปตัดมาเอาตัวคลิปตอนค่ำมาไว้ทางหน้าสามบัดนี้เอาบัดนี้บ่เป็นหยังพี่น้องเบิ่งแบบนี้แหละ <laughs> วันนี้เป็นบรรยากาศยามแลงเนาะตอนนี้นี่ <laughs> คลิปอันนี้เพราะว่าน้องละเอาตัวอันนี้มาใส่ตัวนี้ก่อนพี่น้อง <laughs> ตอนเฮ็ดเวียกใส่น้ำลัง ตอนละอันนั้นฝนตกนะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ้านเฮาฝนตกมื้อนี้โอ้ยพี่น้อง ตั้งแต่เข้าปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยบ่เคยมีฝนตกจักเทื่อพี่น้อง บัดมามื้อนี้ฝนตกแห้งขนาดเลย มันเป็นช่วงเวลาน้องลาเฮ็ดเวียกพอดีพี่น้องเป็นเวลา สองโมงปลายพี่น้องฝนตกหัวมันแห้งขนาดเลย ตกแท้ตกว่าเปียกเบิดพี่น้องความว่ามันตกแห้งเนาะมื้อนี้น้องลาก็มาเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับตัดกกกล้วยคือเก่าพี่น้องว่าสิบ่มาเฮ็ดเวียกเลยพี่น้องเอ้ยสุดท้ายบ่มีเงินก็มาเฮ็ดเวียกคือเก่า เบิ่งแม่สวนกล้วยเขางามขนาดเลยช่วงนี้เพราะว่าเขาอนามัยกกกล้วยเบิดเนาะโตโตเขาตัดทิ่มโตกกเก่าหั้นนะตัดทิ่มเบิดแล้วก็เขาจงโตมันเกิดใหม่เนาะโตเขาเกิดใหม่นี่เขาจงไว้เพราะว่าเขาสิ จงให้มัน อันนั้นให้มันใหญ่แล้วก็ สิเฮ็ดใหม่หั้นนะสิให้มันเป็นกล้วยใหม่นะพี่น้องในปีหน้าเก็บเกี่ยวในปีหน้าเอาซั่นซะนี่เป็นบรรยากาศตอนนี้ก็โอ้ทิวทัศน์ก็สวยงามขนาดเลยพี่น้องฟ้าหลังฝนนี่คักขนาด มาบัดนี้ <laughs> หลังจากนี้ก็สิได้คลิปตอนเฮ็ดเวียกบัดนี้พี่น้องอุ้ยอันตรายอีหลีเนาะพี่น้องนี่มื้อนี้เวียกมื้อนี้ก็มาตัดกกกล้วยพี่น้องกกที่มันกกเก่ากกใหญ่มันหั่นนะกกเก่ากกที่เขาตัดกล้วยถิ่มหั่นเด้ เขาก็ มาตัดเนาะเฮาก็มาตัดถิ่มจังซี่แหละพี่น้องมื้อนี้ฝนตกได้พี่น้องเบิ่งไหม อันนั้นน้ำหมอกอยู่แถวใบใบตองหั่นนะพี่น้องป๊าดน้ำหมอกคักขนาดเลยตั้งแต่เกิดมาบ่เคยพบบ่เคยเห็นเพราะว่ามันบ่มีบ่เคยมีฝนหั้นนะบ่แม่นตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เข้าสองพันยี่สิบสี่ว่าซั่นจ้ะ บ่มีฝนตกเลยพี่น้องตอนนี้ก็ฟ้ามืดแฮงขนาด คักขนาดเพราะว่าบรรยากาศมันโคตรดีเลยพี่น้องบัดมาฝนตกแล้วอากาศแห้งมันดีเลยพี่น้องเอ้ย เป็นตาสะออนเนาะเวลาฝนตกแนวนี้หันอยากให้ตกแบบนี้เลยพี่น้องอันนี้ก็เข้าสู่ฤดูกาลเดือนห้าได้พี่น้องฝนห้ากะตกเทื่อหนึ่งนี่แหละอยู่บ้านเฮาพี่น้อง อยู่บ้านอื่นน้องหล่ะก็บ่ฮู้เด้ว่าตกหรือบ่ตกเพราะว่าอยู่บ้านเฮานี่ห้ากะตกพี่น้องบรรยากาศก็ค่อนข้างดีเนาะเวลาฝนตกหั้นนะมันบ่ฮ้อนพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดเวียกกับสองคนพี่น้องบ่มีคนมาเฮ็ดเวียกซ้ำนี่มีแต่สองคนเฮานี่แหละขอเปาะไอ้แปะอยู่มานั่งเฮ็ดเวียกนำจีนนี่พี่น้องบ่มีเงินใช้ก็มาเฮ็ดเวียกคือเก่าพี่น้องจ้า นี่สวนกล้วยเขาก็เริ่มงามเริ่มหยังแล้วเด้เพราะว่าเขาอนามัยแล้วเนาะเดี๋ยวต่อไปก็สิเสียหญ้าพี่น้องเสียหญ้าเสียหญ้าเสียหย่มก็คูนดอกคูนดินก็มันก็สิงามมาได้บัดนี้ บ้านอันนี้ถ่ายตอนแดดพี่น้องตอนประมาณเช้านี่แหละเบิ่งแดดจางปางเลย อันวังหนึ่งน่ะก็เป็นตอนแรกเนาะพี่น้อง <laughs> อันตรายขนาดนี้ อันนี้ก็เป็นยามเช้าป้าดฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเด้อยามเช้านี่ แต่ก็มื้อนี้ก็ค่อนข้างแบบว่าฮ้อนแท้อีหลีก็บ่ฮ้อนปานใดบ่คือวานนี้พี่น้องวานนี้ฮ้อนอีหลีมามื้อนี้นี่ก็ว่าโอเคอยู่ได้มื้อนี้บ่ค่อยแดดปานใดพี่น้องตั้งแต่เช้าเลยฮอดค่ำก็บ่มีบ่ค่อยมีแดดหั้นนะ พอดีฮอดแลงก็ประมาณอยู่สองโมงก็พอดีฝนตกเลยพี่น้องโอ้คักขนาดเลยเฮ็ดเวียกเย็นเย็นพี่น้องเบิ่งแม่กกกล้วยนี่ได้กกกล้วยตัวเข้าทิ่มนะเป็นแบบนี้เลยนี่ โตโตมันยังยืนหันแสดงว่าเขาเอาสัน <laughs> คักขนาดเลยพี่น้องบรรยากาศนี่ก็ได้เฮ็ดเวียกสองคนก็ม่วนอยู่พี่น้องบ่มีคนมาเฮ็ดก็ได้มื้ออื่นก็ยินว่าเขาสิมาเฮ็ดหลายคนอยู่เนาะมื้อนี้ยังบ่มีคนซ้ำหากะลองมาเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่น้องหลาเสียหญ้ามื้อนั้นหั้นอากาศมันร้อนหลายน้องหลาก็พักเวียกเลยพี่น้อง พักเวียกพักงานเบรกจนว่าฮอดมื้อนี้เนาะพักเวียกประมาณอยู่ ได้อยู่บ่ประมาณสี่ห้ามื้อนี่แหละเฮ็ดอ่าพักเวียกนี่ก็มาเฮ็ดเวียกเริ่มต้นใหม่อีกแหละ สู้ชีวิตแฮงขนาดเลย ความมันแดดเบิ่งสภาพหน้าข่อยพี่น้องตอนนี้ มันร้อนแฮงเหือแตกเหือแตนเลย นั่งอยู่นี่พี่น้องขนาดนั่งซื่อๆเหือยังย่อยปอกๆพี่น้องขนาดบ่ได้เฮ็ดเวียกนี่คันเฮ็ดเวียกจักสิซ้ำใดพี่น้องเบิ่งสภาพก็ได้
เฮ็ดเวียกคือเก่าเฮ็ดเวียกคือเก่า โอ้โหต้นอะไรบ่มาสวนกล้วยนี่ ป้าดเฮ็ดเวียกสองคนพี่น้องเหงาเลย นี่ มาตัดใบตอง มาตัดกกมันใหญ่ๆแบบนี้เนาะ กกน้อยๆจังซี่ก็เฮาก็ไว้เลย นี่สิพาทุกคนมา เฮ็ดเวียกคือสวนกล้วยคือเก่าให้สิมาตัดกกใหญ่ๆแบบนี้ อันใหญ่ๆๆแบบนี้เฮาก็ตัดทิ่ม กกน้อยๆเฮาก็จงไว้เลยจ้า ส่วนกล้วยก็เขาอนามัยสวนน่ะเนาะซุมื้อเนาะพี่น้องเขาสับลูกกล้วยเบิดยังเหลือกกหนึ่งกกหนึ่งเขาว่าเขาสิจงไว้แล้วเด้ คนเขาก็ตัดแบบนั้นเลยเขาตัดกกใหญ่ๆมันถิ่มกกใหญ่ๆแบบนี้นะเขาตัดถิ่มเลยเนาะเพราะว่าเขาสิถิ่มเด้ มีกรรมกรแต่สองคนหนึ่ง กรรมกรเฮ็ดเวียกวันกรรมกรนั้นเขาเฮ็ดเวียกเมาเฮาเฮ็ดบ่ได้เนาะเวียกเมาเฮาก็เลยบ่เฮ็ดนะ เดี๋ยวน้องหลาสิมารีวิวสวนกล้วยจีนให้เบิ่งเด้อสวนกล้วยจีนอันนี้ก็อยู่ที่เมืองซันไซอัตตปือเด้อพี่น้อง นี่เขาอนามัยสวนเบิดแล้ว แดดเริ่มออกแล้วตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเลยจ้าแดดแห้ง ขนาดตอนเช้ายังแดดปานนี้เนาะ ตอนเพลนสิว่าซำได้ สู้ๆดังเด้อ <laughs> งานที่เราทำ
เปรตเบรไทย
<laughs>
เล่มสิเออเปรต
น่า ก้อยจีนทรหด ไม่มีอะไรเลย ป้าเธอ โอ้โห สภาพหนูในขณะนี้ ในวันนี้ ฉันก็ยอม ยอมให้เธอทิ้งได้ ในวันนี้ ไหน ให้เธอทิ้งไป เล่เมอสเรแบบเรระวังไงตอนนี้ ตอนละไม้กวายเด้อมันอยู่มันอยากขนาดเว้ยเนาะ โอ้โห ฟ้าหลังฝนยอมสวยงามเสมอ ป้าดตะเวนตกดิน ฮ่าฮ่าฮ่า นี่แหละเขาเอิ้นว่าฟ้าหลังฝน น่ะแต่ตากระตาเอ้ยมายังติดเติมไหมแก คอยละอุกอ่างกับตากระนี่แห้ง มันเสือกกับชีวิตเฮาแห้ง โอ้บ้านเราฝนตกแล้ว โอ้ทาง <laughs> จะล้มเลย โอ้ยบรรยากาศพี่น้องยามแลงเนาะ ฝนตกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมื้อแลงน่ะสิไปได้การเขียดมาสั่นเขาหันดอกเฮาบ่ไปไสดอกป้าตะเวนตกดินเลย ฝนตกเบิ่งสภาพทางเปื้อนขนาดมาแต่เฮ็ดเวียกเด้อพี่น้องยามแลงพี่น้องเอ้ยเออ <laughs> โอ้สู้ชีวิต อย่าล้มได้อัง <laughs> เส้นทางความมันเปื้อนโอ้โอ้สะอังเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้โอ้ อาแค่นี้แล้วพี่น้องเดี๋ยวโทรศัพท์มันสิตกพี่น้องทางมันเปื้อนแห้งแค่นี้ก่อนเด้อบ๊ายบายปลุกบอก